ไหนมีแต่ไก่พญาวาสว่ามันมีไก่อะไรดิ
เราบ่อยู่ดอกไป
ไปเอาได้อีกไก่
ไปกันที่สูง
เขาโอน
ไม่ให้อยู่บ่ล่ะ
ต้มไม่อยู่เนี่ย
ไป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 เอาเงิน
ไม่ต้องเอาหรอกมาอันนี้
นั่นเอาเพิ่น
เข้ามาบ้านไผนี่นี่
ตอนนี้อยู่บ้านปื๊ดครับ
บ้านไผนะหัวหน้าบ่
หัวหน้าปื๊ดพาหลงทางครับ5 โมงอยู่แล้วตอนนี้มันหอดใจอยู่
เอา
ไปครับดี
ไปแล้วบ่
ไปแม่ผมกลับเลยครับ
ไปแม่ครับกลับก่อนครับ
เออนะ
กลับก่อน
ครับครับรถดี
ครับผม
เลยน้ำ
ครับครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ มาเล่นน้ำเดี๋ยว
หานอนเป็นกัน
ครับผม เดี๋ยวนี่ถ่ายลงใน YouTube ไปเบิ่งกัน
เฮ้ยอย่ารถ
เรื่องยังอีก
อย่ารถ ผู้ใดไปเตะกบคือ F F F
บรรยากาศบ้านสอทอปื๊ดบ้านไผเนี่ยบ้านไผ
บ้านเชฟดวงครับเชฟดวง
บ้านเชฟดวงเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งบ้านเชฟดวงนี่
เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางครับ
เออกำลังเดินทางนะครับกลับบ้านกันแล้วมาปื๊ดบอกกล้องเนี่ยเดี๋ยวเจอกันชลบุรี
เดี๋ยวเจอกันที่ชลบุรีนะครับ
อ่ะบ๊ายบาย
บาย